สวัสดีค่ะ เราติดต่อกับฝรั่งนะคะ ทางออนไลน์นะ ใครที่ได้ติดต่อกันระยะเวลาสั้นๆ แล้วมีโอกาสได้เจอตัวจริงๆนะคะ ก็ดีนะ คุณที่ติดต่อกับฝรั่งทางออนไลน์อยู่นะคะ ยังไม่ได้เจอตัวจริงกัน โอ๊ตแนะนำนะ เป็นตัวโอ๊ตเนี่ย โอ๊ตจะทำแบบนี้แหละ เลือกติดต่อกับคนที่คุณคุยแล้วถามแล้ว และคำตอบของเขาก็พอใจนะคะ และอย่าคุยแค่คนเดียวนะคะ คุย2คน3คน4คนคุยหลายๆคนได้เลยค่ะ ใครที่ไปหาก่อน เราอยู่ไทยฝรั่งอยู่ต่างประเทศ ใครไปหาก่อน ก็เจอก่อน ใครไปหาที่หลังนานเกิน คุณได้ตัดสินใจคบคนอื่นไปแล้ว ก็ช่วยไม่ได้ คุณอย่าลังเลใจนะคะ เราติดต่อกับหลายคนคือเราคุยนะ การติดต่อคือการคุย การแชทวิดีโอคอลนี่แหละ หลายคนนะคะ เรายังไม่เป็นแฟนกับใคร เรายังไม่คบกับใครนะ จะตัดสินใจเมื่อเจอตัวจริงๆแล้ว ค่อยตัดสินใจนะคะว่าเราจะคบกับใครจริงจังนะคะ เมื่อเรายังไม่ได้คบกับใคร เราคุยกับใครกี่คนก็ได้เลยค่ะ ไม่ผิดนะ การคุยเพื่อทำความรู้จักและเลือกนะคะคุณบอกทุกคนได้เลยว่าฉันไม่ได้คุยกับเธอคนเดียวนะ ฉันคุยอยู่กับ2คน3คนจากประเทศนั้นประเทศนี้คุยได้หมดเลยค่ะ เขาจะบอกเราหรือไม่บอกเรา ก็เป็นสิทธิ์ของเขา เราถามได้ไหม ถามได้ค่ะ เราอย่าคาดหวังว่าเขาจะตอบ หรือเขาอาจจะตอบเป็นความจริงหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้นะคะ คุณก็ไม่ต้องคิดเยอะนะคะ คุณก็คุยถามคำถาม ทำความรู้จักไปเรื่อยๆ แล้วก็รอนะคะ รออย่าให้นานเกินไป ของโอ๊ตเนี่ยปีเดียว แต่ต่อคนนะ ให้แค่1ปี ใครที่คุยด้วยปีหนึ่งแล้วไม่มา ไม่คุยต่อแล้วค่ะ ใครที่คุยด้วยมาได้ก่อน1ปีมาเลยค่ะ เมื่อมาเจอกันแล้วเนี่ย ก็อย่าเพิ่งผลีผลาม มีความสัมพันธ์ทางกายกับเขานะคะ ถึงแม้ว่าจะอยากมีก็เถอะ อย่าพึ่งนะคะ เพราะเราเองเนี่ยแหละ จะได้ไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไม่ดี หรือเสียใจเมื่อผู้ชายไม่ได้จะคบกัน เราอย่าเพิ่งไปมีอะไรกับใครเลยนะคะ นอนด้วยกันได้ไหม ได้ด้วยความพอใจ <laughs> ในความจริงอ่ะ คุณจะทำอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละ เรื่องของคุณที่บอกนี่บอกให้นึกว่าเราจะเสียใจหรือเปล่านะคะ คุยกับคนเยอะๆ แล้วคุณก็ให้โอกาสตัวเองเจอคนหลายๆคน แล้วคุณก็พิจารณาว่าคนไหนคุณจะคบเขาจริงจัง แต่ไม่ใช่คุณคิดเองคนเดียวฝ่ายเดียวนะ ผู้ชายก็ต้องรู้สึกเหมือนกัน เราชอบกันจริงๆแล้ว เราอยากคบกัน เราอยากมีความสัมพันธ์กันมากขึ้น รู้จักกันมากขึ้น ตอนนั้นล่ะค่ะ จะเลือกคุยและติดต่อกับคนคนนั้นแค่คนเดียว ในการติดต่อนะ หลังจากคบกันแล้วเนี่ย แล้วเราก็ไม่ได้อยู่ประเทศเดียวกันนะ ถึงแม้ว่าอยู่ประเทศเดียวกันก็เหอะ แต่ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันนะคะ ตัวโอ๊ตเนี่ยจะต้องติดต่อกันทุกวัน ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ไม่แชทกันก็ต้องอีเมลกัน โทรคุยกัน ทุกวัน อันนี้คือความต้องการของโอ๊ตนะ ใครที่ติดต่อกับโอ๊ตทุกวันไม่ได้ โอ๊ตก็จะคิดแล้วว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับฉันขนาดนี้ ไม่ได้จริงใจกับฉันหรือเปล่า โอ๊ตจะคิดนะ โอ๊ตไม่ได้คุยกับเขานะว่าเราต้องติดต่อกันทุกวันไม่ใช่ โอ๊ตเป็นคนแสดง โอ๊ตจะส่งข้อความไปหา โอ๊ตจะส่งอีเมลไปหา ถ้าเขาไม่ตอบก็จะพิจารณาอะโอกาสที่1 แล้วก็ทำไปอีกแบบเนี้ย โอ๊ตก็จะดูในระยะหนึ่งของโอ๊ตว่าเมื่อเขาไม่ได้ติดต่อกลับ ไม่ได้ตอบกลับ เมื่อเขาไม่ได้ตอบกลับข้อความของโอ๊ตเนี่ย แสดงว่าเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับโอ๊ตมากเท่าที่โอ๊ตต้องการ โอ๊ตก็จะผลักคนนั้นออกไปจากแถวหน้าและให้คนใหม่เข้ามา เมื่อคบกันสักระยะหนึ่งก็ยังไม่มีความเปลี่ยนแปลง โอ๊ตก็จะยิ่งพิจารณาไปอีกว่า เอ๊ะ ถ้าเขาเป็นแบบนี้ที่ไม่ใช่ความต้องการที่ฉันอยากได้นะ โอ๊ตก็จะพิจารณาหนักมากนะคะ แล้วโอ๊ตก็จะให้โอกาสตัวเองในการติดต่อกับคนอื่นด้วย แล้วก็จะคุยกับเขาในที่สุดว่าฉันไม่โอเคกับคุณ เพราะคุณไม่ใช่แบบที่ฉันต้องการ และถ้าผู้ชายบอกว่าผมจะแก้ไข ผมจะขอโอกาส โอ๊ตไม่ให้โอกาสนะคะ <laughs> โอ๊ตเป็นคนไม่ให้โอกาส โอ๊ตบอกไม่ล่ะ พอแล้ว เพราะว่าโอกาสให้ไปแล้ว ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย โอ๊ตจะไม่ใช้เวลานานมากนะ อย่างมากที่สุดของโอ๊ตเนี่ยปีหนึ่ง ยกตัวอย่างให้ฟัง คุยกันทางออนไลน์ วิดีโอคอลกัน อีเมลว่าไป 1 ปีแล้วเธอต้องมาหาฉันแล้ว ต้องมารู้จักตัวตน พอมารู้จักตัวตน อ่ะ คนนี้พอใจ เราคบกันจริงจังมากขึ้น เราจะไม่มีใครแล้วนะ ฉันก็จะไม่คุยกับใครเลย แล้วเธอก็ต้องไม่คุยกับคนอื่นด้วยนะ หากเธอทำไม่ได้ ฉันไม่ต่อกับเธอ หากเธอทำได้อะ เธอตกลง ฉันก็จะไม่คุยกับใคร ฉันก็จะคุยกับเธอคนเดียว เธอก็จะคุยกับฉันคนเดียว เมื่อเขากลับไป ก็ต้องติดต่อกันทุกวัน ทุกวัน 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 ถ้าผู้ชายไม่ทุกวันนี่ไง ที่บอกไปเมื่อกี้ โอ๊ตก็จะดูปฏิกิริยา จะดูการตอบข้อความเขา ตอบโทรศัพท์ โทรกลับเรามาไหม หรืออะไรที่เราอะไม่โอเค ครบ1ปี ปีที่2แล้วนะ รวมทั้งปีที่รู้จักกันปีแรก แล้วก็ปีที่2ที่จริงจัง โอ๊ตจะบอกเขาว่า ฉันไม่โอเคกับเธออะ เราจบกันเท่านี้เถอะ โอ๊ตจะบอกเขาแบบนี้เลยนะ ถ้าเขาขอโอกาส เพราะเคยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะสวย <laughs> โอ๊ตไม่ให้โอกาส โอ๊ตบอกเขาไปว่า ฉันให้โอกาสเธออะ แล้วในระยะเวลา1ปีไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย เธอคิดเองไม่ได้ โอ๊ตอยากได้คนที่คิดเองด้วยตัวเองได้ เธอคิดเองไม่ได้ว่าเธอต้องทำยังไง ฉันส่งข้อความหาเธอ เธอไม่ได้ตอบฉันเลย เธอข้ามวันไปแล้ววันสองวันอย่างเงี้ย โอ๊ตส่งข้อความไปหาภายใน1วัน ถ้าเขาตอบมาอันนี้โอ๊ตโอเคนะ โอ๊ตก็คิดได้ว่าเขาอาจจะยุ่ง เขาอาจจะไม่ได้อ่านข้อความหรือใดๆไม่ว่านะ แบบเนี้ยได้ภายใน1วันยังไม่ข้ามวันนะ ถ้าข้ามวันไปแล้วเงี้ยไม่โอเคแล้วติดลบนะคะ คุณฟังแล้วคุณคิดอะไรได้ เอาไป ปรับใช้กับตัวเองที่ตัวเอง พอใจตัวเองชอบให้ผู้ชายคนนั้นทำให้ก็ลองดูนะคะว่าจะโอเคไม่โอเค เพราะแต่ละคนเนี่ยมีความต้องการไม่เหมือนกัน อันนี้โอ๊ตมาเล่าให้ฟังในตัวเองว่าตัวเองเนี่ยทำยังไงในการพิจารณาผู้ชายนะคะ อย่าคุยกับผู้ชายเพียงคนเดียว หากยังไม่เจอตัวและตกลงปรงใจจะจริงจัง ดูใจกันให้ลึกซึ้ง ก็คุยกันไปหลายๆคนได้ไม่ผิดนะคะ ใครอยากมาก็มาแล้วคุณก็เลือกสิ คุณไม่น่าจะเจอ 5,000 คนเหมือนกับที่เคยมี 5,000 เดทมั้ง <laughs> ไม่น่าจะใช่นะ เพราะถ้า 5,000 เดทเนี่ยเลือกยากนะ <laughs> ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ บายบาย สวัสดีค่ะ